สวัสดีครับ อยู่ในช่องกาฟิวส์ ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้ก็มาถึงงานที่กรอกสมบูรณ์นะครับศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีแล้วนะครับ ตอนนี้รถก็ทยอยกันมานะครับ ปัญหาเดิมนะฮะก็ กล้องมันชอบไม่ชัด แต่วันนี้จะไปซักผ้าด้วย อ่ะเดี๋ยวให้ดูรอบๆบริเวณ ตอนนี้รถก็มากันแล้วนะครับ พาเดินดูนะฮะ อันนี้อาจารย์เนียน เดินไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ โรงครัวก็มาแล้วนะฮะ มีข้าวเหนียวนะฮะ หากับข้าวมากินกันเอง อันนี้ <laughs> เรา บรรดาแดนเซอร์ แม่อย่าวีด หาที่นอนได้ยังน้องคุณก้า
ยังไม่ยังไม่ได้นอนเลยครับตั้งแต่เมื่อคืนเพราะว่ามัวแต่วีนกับชุดลำเพลินสีชมพูใครไม่รู้
<laughs>
กำมาโยนไว้ตั้งแต่
นี่ไง ของน้องยูริหรือเปล่า
ไม่ใช่ ยูริยูไม่รู้
อืม
เนี่ย
กูต้องดูดเสียงอีกแล้ว
ข้างกระเป๋าเนี่ยมันเป็นไหมมันเป็นไหมด้ามด้ามไหมขัดฟันสำหรับคนจัดฟันมีไหมขัดฟันอยู่คนเดียวมันบอกไม่รู้
<laughs> อ่า
มันก็เก็บไว้ใช้สิ
นี่นะครับ รถบัสรถบัส ถึงแล้วถึงแล้ว ก็เช่นเดิมนะฮะ คลิปนี้ก็จะรวบรัดตัดใจความ อ่า ไปโผล่อีกทีก็น่าจะตอนเวทีเสร็จแล้ว <laughs> ตอนนี้บรรยากาศเพิ่งถึงไง แต่ตอนนี้เราว่าเราจะไปอยู่ตรงนั้นดีกว่า นะ เวทีก็น่าจะตั้งประมาณตรงโน้นนะครับ ตอนนี้ต้นไม้บังเดี๋ยวจะเดินไปให้ดู แผ่นดินอาจจะไหวนิดหน่อยนะ นี่เวทีน่าจะตั้งตรงลานตรงนั้นนะครับ มองเห็นไหมเอ่ย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนเวทีตั้งเลย อัปเดตอีกนิดหน่อยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ได้ที่นอนแล้ว วันนี้ร่มรื่นครับ บรรยากาศโอเค อยู่ใกล้งานด้วย แต่จะซักผ้าตรงไหน ค่อยว่ากันนะครับ โอเค อ้าว นี่ครับ เวลาเราเดินมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอ นี่เลย อันนี้น่ารักมาก อยากนำเสนอ เขาก็จะมีอันนี้ มีอันนี้ด้วย มีนี้ด้วย น้องขาวกับน้องดำ โอเคครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ จะให้ดูเฉยๆ มันน่ารักดีนะครับ โอเค อัปเดตจากเมื่อเช้านะครับ อันนี้ก็ไปนอนมาตื่นหนึ่งแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะครับ เวทีก็จะเสร็จแล้ว แอน เวทีก็จะเสร็จแล้ว ตาจะตุ่ๆหน่อยนะครับ เพิ่งตื่น แล้วก็เดินแล้วก็มาถ่ายวิดีโอเลย คลิปนี้ก็อาจจะ อาจจะยาวนิดนึงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเอามารวมๆกันแล้วมันจะยาวหรือเปล่านะ ให้พามาดู วันนี้สถานที่โอเคเลยนะครับ มาอยู่ข้างหลังเครื่องปั่นไฟ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้น อ่ะให้ดู อัปเดตอีกทีก็น่าจะตอนกลางคืนเลยนะครับ แล้วก็ ก็คือเหมือนวันต่อวันก็คือลงคลิป ตอน ตีหนึ่งของทุกวัน หรือเปล่า เมื่อวานก็ลงเลิกงานนะครับ แต่ก็ โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าเวทีดิ อันนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะ ใกล้แล้ววันนี้เร็วมาก นะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ คลิปนี้ก็อาจจะลงเร็วหน่อยนะครับ ส่วน ช่วงกลางคืนอาจจะลงหรือเปล่า อันนี้ เดี๋ยวแจ้งให้ทราบทาง YouTube นะครับ สู้ๆครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะทำอะไรจะทำอะไรก็ รอติดตามดูแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ